สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Anime Vanguards นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวประสิทธิภาพของ Naruto Six Tails นะครับ เป็นร่าง EVO นะ ส่วนนารูโตะของผมนะครับจะเป็น สาม ดาวนะครับ แล้วก็มี trade Marksman เนาะ ผมจะพาทุกคนไปลองในพารากอนชั้น ยี่สิบหก ของด่านอ่า Double Dungeon เป็นพารากอนนะครับ Nightmare ชั้น ยี่สิบหก ซึ่งวิธีการเล่นของผมนะครับก็จะ เน้นไปที่ไทยนะครับ ก็คือมอนแตกตัวนั่นเอง ผสมกับ regen นะครับ นี่เจ้านี่เลยคือแบบ คือฟินมากอะ่ะ รอบที่ผมเข้ามาทดลองอ่ะ ผมได้ไทยคูณสิบแปดอะครับ คือแม่งแบบ สุดยอดมาก เวลานารูโตะคำรามทีนี่ฟินจัด รอบนี้รู้สึกจะได้น้อยนะ ได้ไทยน้อยมากเลย เฮ้ย เยอะอยู่ครับ เริ่มมาหลังๆเริ่มมา สิบสี่แล้วครับ คูณสิบสี่แล้ว สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดไหม สวยครับ สิบแปดไปดิ อ่ะ สิบเก้าไปเลย โอเคครับ ช่วงแรกก็ปั๊มตังไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นโค้งนี้เนาะ สักประมาณนี้ก็ได้ ดูครับประสิทธิภาพน้องครับ คำรามทีหาย ปั๊มตังต่อนะครับ ช่วงที่ผมอัดคลิปวันนี้คือไอ้พารากอนมันบั๊กอยู่นะครับ เล่นจบด่านแล้วมันไม่ได้ของไม่ได้เพชรอะไรเลย ผมจะอัพน้องแค่ขั้นสามนะครับ ให้ถ้าคำรามมัน สูงสุดแค่นั้นพอละ เราไม่ต้องให้มันเปลี่ยนท่า นี่ครับเห็นไหม คือมันจะแหลกหน่อยนะ เพราะว่ามันคูณสิบเก้าครับ เวลามันแตกตัวมันจะ เอฟ พี เอส ตก นี่ครับ แบกไหม สุดยอดอะ ตั้งซาโลให้น้องหน่อยก็ยังได้เลย เริ่มกระตุกแล้วอะ คือมันซัมมอนเยอะมาก กระจายตัวเยอะมาก เห็นไหมครับ นี่ผมวางแค่น้องตัวเดียวเลยนะ เดี๋ยววางลินบัฟวงให้หน่อยละกัน นี่ผมใช้แค่นี้เลย ผมจะดูว่ามันพาไปถึงเว็บที่เท่าไหร่ ซึ่ง passive ของ Naruto Six Tails นะครับ อันแรกก็คือถ้าไม่มีการโจมตี หก วินะครับ มันจะทำการลด cooldown ห้าเปอร์เซ็นต์ ของตัวมันเองนะครับ stack สูงสุดอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือได้ สาม ครั้งนั่นเอง ส่วน passive ที่สองก็คือเวลาโจมตี น้องจะบวก damage สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุกๆการโจมตี stack ได้สูงสุด สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นี่ครับ ผมปล่อยเลย ผมเล่นแค่นี้เลย คือเกาะระเบิดหมด ตัวระเบิดหายหมด ดูว่าน้องจะพาไปถึงเว็บที่เท่าไหร่ นี่ครับ ได้เวฟสิบสี่แล้วนะ เนี่ย เวฟสิบสี่นะครับ ซึ่งถ้าวางดีๆอ่ะผมว่ามันไปได้ไกลกว่านี้เยอะอยู่แล้ว สบายครับ เงินเหลือ เงินเหลือเหลือ อัพอีกิจคือชุดเดียวเต็มเลย แล้วก็มาตีรูปปั้น อันนี้ย้ำนะครับ ผมเล่นชั้นที่ยี่สิบหกนะ นี่ครับ แล้วก็ตีรูปปงรูปปั้น น้องก็คำรามตัวบางๆให้คำรามเกาะออกให้ เอฟ พี เอส ตกมาก โอ้แหลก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 ดู takedown นะครับ สกอร์ takedown ตอนนี้ เจ็ดพัน นะครับ หมายถึงว่าน้องอ่ะ น่าจะเก็บ อ่า potential ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละ ภายในรอบเดียวอ่ะ ภายในการเล่นรอบเดียวเก็บได้ ห้าพัน คิว แน่นอน potential ที่ผมหมายถึงก็คือไอค่าตรงเนี้ยครับ ที่มันเป็น เอส เอส เอ ไหมอ่า เราสามารถเก็บ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่า ห้าพัน คิว ได้ในการเล่นครั้งเดียวอ่ะ สุดยอดป่ะ เรียบร้อยครับ ผ่านแบบว่า easy มาก ชั้น ยี่สิบหก เรียบร้อย ซึ่งทุกคนเล่นแค่ชั้น ยี่สิบห้า ก็คือได้ของอยู่แล้ว หุ้ยเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย โมนาดพีท ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับน้อง Naruto Six Tails ของผม ประสิทธิภาพมัน คือมันสามารถเอาไปปรับใช้ตามทีมของทุกคนได้เลยมันเก่งมาก ทุกคนเอาไปลองใช้ลองไปปรับตามความถนัดของตัวเองได้เลยเพราะว่าเกมเนี้ยผมบอกเลยว่าหลายๆตัวมันเอามาเล่นได้เยอะมาก ทุกคอนเทนต์การเล่นแต่ละรอบอะไรมันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว ทุกคนเล่นไม่เหมือนกัน วิธีการผ่านแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน ผมก็มาแชร์ว่าน้องเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่แบบเก่งมาก คือผ่านแบบง่ายๆเลย โอเคสำหรับคลิปนี้ผมไว้ประมาณนี้แล้วกันขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช anel ผมด้วยสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ